ค่ะเดี๋ยวเรามาดูใบงานแรกกันเลยนะคะที่จะทำให้นักเรียนนะคะได้รู้จักตัวตนนะคะแล้วก็นำไปสู่การค้นพบอาชีพนะคะ ใบงานแรกที่จะแนะนำนะคะก็คือหัวข้อรู้จักตัวตนผ่านบุคคลอื่นนะคะตรงนี้นะคะคุณครูแนะนำให้นักเรียนนะคะสอบถามบุคคลที่นักเรียนนะคะรู้จักคุ้นเคยนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าเพื่อนนะคะหรือว่าบุคคลอื่นๆก็ได้นะคะที่สามารถบอกถึงบุคลิกภาพของนักเรียนนะคะ จุดดีของนักเรียนหรือว่าจุดด้อยของนักเรียนได้นะคะ ตรงนี้นะคะทำให้เขานะคะได้เห็น ตัวตนของตนเองนะคะผ่านมุมมองของบุคคลอื่นค่ะ ใบงานต่อมานะคะก็คือใบงานรู้จักตนเองนะคะตรงนี้นะคะ ในส่วนแรกนะคะคุณครูสามารถแนะนำให้นักเรียนนะคะสำรวจตนเองโดยการใช้แบบวัดบุคลิกภาพนะคะ ก็แล้วแต่ คุณครูเลยนะคะว่าจะเลือกเป็นแบบไหนนะคะใช้แบบอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนที่2นะคะก็ เป็นข้อมูลอาชีพนะคะให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาอาชีพที่นักเรียนสนใจนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวในรายละเอียดนะคะคุณครูสามารถดูในใบงานได้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะคะ แผนภาพใยแมงมุมนะคะ อันนี้จะมีปัจจัยทั้งหมด10ด้านนะคะที่จะดูว่า บุคลิกภาพของเราเนี่ยสอดคล้องกับอาชีพที่นักเรียนเลือกหรือไม่นะคะ สีแดงนะคะก็คือนักเรียน ประเมินตนเองนะคะส่วนสีน้ำเงินนะคะก็ให้บุคคลอื่นมาช่วยประเมินนักเรียนนะคะเพื่อดูความสอดคล้องนะคะว่าเราคิดแบบนี้แล้วก็คนอื่นคิดแบบไหนนะคะกับอาชีพที่เราเลือก ใบงานสุดท้ายนะคะเป็นสัมผัสประสบการณ์อาชีพนะคะให้นักเรียนนะคะได้ลองเลือกทดลองทำนะคะแต่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะไปไหนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะให้เขาได้หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะเกี่ยวกับอาชีพที่เขาสนใจนะคะหรือว่าตัดสินใจเรื่องนั่นเองนะคะเสร็จแล้วก็ถามหน่อยนะคะว่าวิธีไหนคะที่เขาได้ไปสัมผัสมานะคะมีความรู้สึกอย่างไร และ อาชีพที่นักเรียนตัดสินใจเลือกเนี่ยนักเรียน คิดว่าเหมาะสมกับบุคลิกภาพของตนเองหรือไม่และมีแนวโน้มที่จะ ศึกษาต่อหรือว่าประกอบอาชีพนั้นหรือไม่นะคะสุดท้ายก็ให้ประเมินกิจกรรมหน่อยนะคะว่ากิจกรรมนี้นักเรียนได้รับประโยชน์มากน้อยขนาดไหนค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องมือทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด4ใบงานนะคะเดี๋ยว ครูส้มจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูนะคะนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ค่ะขอบคุณค่ะ